ท่านผู้ชมครับจะสังเกตเห็นได้ว่าฝุ่นจะหน่อยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวโบเองยืนอยู่ทงหน้าเนี่ยท่านผู้ชมครับท่ามกลาง รถเกี่ยวข้าวนะฮะโอ้โหไร่บักใหญ่นึงพี่น้องครับไร่ใหญ่เลยก็จะมีรถเกี่ยวข้าว สามคันเลยพี่น้องไอ้ฟังนั้นแน่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มากับบ่าวทองเนี่ย หุ่นบ่าวทอง นี่เลยบ่าวทองไปทักทายบ่าวทองกันนะ เห็นแล้วมันก็สิดีใจขนาดเลยบ่าวทองไป เป็นจังไดบ่าวทองเป็นจังได
ป๊าโธ่
ฮะ
ถ้าก็เห็นแบบเต็มตาอีหลีเลยไอ้รถเกี่ยวข้าวนี่
นี่จะฟังคอยจะฟังคอย
ฮะ
จะเห็นแล้วจะคิดเห็นอีหยัง
ฮะ
คิดเห็นอีหยังเนี่ย
อันนี้เนี่ยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือมันสมองของคนไทย
อ่าแมน
คนไทยเน้นการใช้สมองมากกว่าใช้แรงงาน
แมนแมนแมน
นี
นี่แต่อยู่บ้านข่อยนี่คนเกี่ยวเอาเด้
่ คนเกี่ยวเอา
แมนแต่ว่าคนไทยนี่โอ้ยความเขาฉลาด
เหลียวบ้านจะก็มีอายเอ้ยเดี๋ยวบ้านจะก็มีพุ่นนะ
ใช้มันสมอง โอ้ยพี่น้องสองคัน
ไปเขาไปใกล้ๆเขาไปใกล้ๆพาบ่าวทองเขาไปใกล้ๆนะฮะการ
สองคันเยี่ยมกันเลยทุกคนเลย ป๊าพี่น้อง
เกี่ยวข้าวของคนไทยบ่าวลาวก็สุดทึ่งอีกแล้วมื้อนี้ สุดยอดอีหลีไปทักทายเพิ่นก่อนนะ เพิ่นเกี่ยวข้าวเด้มื้อนี้
สองคันพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนกันมา โอ้ยเกี่ยวแป๊บเดียวทุกคนเบิ่ง
ไอ้ทอง นะ
เป็นครึ่งกิโลบ่ได้ความยาว
หน้าทงบักใหญ่นึงไง
ฮะ
หน้าทงบักใหญ่นึงเนี่ย
แม่นี่ความความใหญ่ความยาวนะเป็นครึ่งกิโลน่าจะเป็นกิโลได้แล้วมั้ง
มี FC ถามว่าเจ้าบ่เคยเห็นบ่
บ่เคยเห็น
เอ้ามาสร้างว่า
เอ้าเคยเห็นอยู่แต่ว่าบ่เคยมาเบิ่งแบบใกล้ๆจังซี่แต่ว่าขี่รถผ่านไปผ่านมาก็เห็นแบบเขาเกี่ยวแบบ
อ๋อติ
เออจังซี่เนี่ยเนาะรถเกี่ยวผ่านมาเบิ่งตัวจริงนี่โอ้สุดยอด
เอา ชี้ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ชี้ให้พี่น้องเบิ่งแหน่
ฟ้าทน พี่น้องเอ้ย
เออ
รถเกี่ยวเขาโอ้ยพี่น้อง
สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวจะขออนุญาตคันนี้ก่อนขอถ่ายคลิปเลยเด้อ อ่าขอถ่ายคลิปเลยเด้อ อ่าสุดยอด นี่ นี่คือ นวัตกรรมของคนไทยเนาะโอ้โหบ่าวทองบ่าวทอง สุดยอดนะสุดยอดนะสุดยอดไทยแลนด์
ความสบายความสะดวกสบายทุกคนเลย แต่ว่ามันมันเกี่ยวแล้วมันมันก็เอาเขาขึ้นไปอยู่เทิงเลยใช่ความพี่น้อง
ดูดเข่าเนี่ยดูดเข่า
ความสบายความสบาย
เพิ่นดูดเข่าเนี่ย
นี่เบิ่งเขาทุกคนสังเกตทุกคน คือความสะดวกสบายสบายแห้งพี่น้องเอ้ย
เป็นจังไดอ้ายปีเป็นจังไดเสื้อแล้วบ่
ฮะ
เสื้อแล้วบ่
เชื่อแล้วนี่ทุ่งนาของของของเมืองไทยของคนไทยโอ้โหสุดยอด
แรก แรกๆข่อยว่าจะพาจะไปเบิ่งรถเกี่ยวข้าวเจ้าคิดจังได
ข้อยนึกว่าสิพาข้อยเข้าป่าเข้าดงซื่อๆนี่แหละ
เอา
บ่นึกว่าสิพามาเบิ่งรถเกี่ยวข้าว
อยากให้เจ้ามาเห็นรถเกี่ยวข้าวไอ้ท่องเอ
เออ้
ย
ว่าทีนี้ก็ได้มาเห็นสมใจแล้ว ป๊อโธ่หน้าไอ้ให้หน้าตัวนี้นี่ มันหยังมันคือยาวแต่ก็ดอก
เอาไอ้หน้าประเทศไทยเนี่ย กาทักทายพี่น้องอีกทีนึงตอนนี้บ่าวบวกกับบ่าวท่องอยู่ที่จังหวัดนครนายกเนาะพี่น้องเนาะพาบ่าวท่องมาเบิงรถเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยบ่าวท่อง
อา รถเกี่ยวข้าวพี่น้องนี่อันนี้เป็นครั้งแรกแบบว่าลงมาเบิ่งเขาเกี่ยวข้าวแบบ
บรรยากาศสดๆเลยเด้
อยู่ทุ่งนาบรรยากาศสดๆแต่ก็มีนกพี่น้องหลายหลาย
นี่แหละคือสิ่งที่บอกไว้เลยว่าอุดมสมบูรณ์ของเมืองไทยไอ้
เอออุดมสมบูรณ์แฮงพี่น้องถ้าบ่อุดมสมบูรณ์นี่นกจะบ่มีเด้นี่
นี่ ว่ายคือว่าพูดให้เจ้าแม่นบ่
เอ้าอีหลีอีหลี
ไปมาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆ
ป๊าโธ่ไปพี่น้องไปเบิ่งนก
มื้อนี้บ่าวท่องก็จะมาเบิ่งนกพี่น้องเอ้ยนะนกกระย่างบ่ไอ้
หลายหลาย ย่างหรือว่านกเต่าบ่
นกเจ้าหรือนกกระย่างเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยนะฮะ นี่หน้าที่เพิ่นเกี่ยวแล้วเดี๋ยวบ่าวท่อง
เออ ก็เกี่ยวมือเดียวกันนี่นะมั้งอันนี้น่าจะเกี่ยวตอนเช้านี่มั้ง
นี่ครับท่านผู้ชมครับความอุดมสมบูรณ์
ป๊าโธ่
ของเมืองไทยนะครับ เราจะมองเห็นนกนะครับนก
เออ
นกอย่างน้อยนกกระย่างไอ้นกเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ
นกกระยางขาว นกกระยางขาว
พาพี่พาน้องมาเบิ่งแบบใกล้ชิดเลยนะฮะนี่คือประเทศไทยนะฮะนี่คือความอุดมสมบูรณ์ที่บอกเลยว่า ประเทศไทยเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำโอ้โหไปแล้ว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 
พี่น้อง
ไปจะไหนดิเนี่ย
โอ้รถนี่มีสามคันเด้รถรถเกี่ยวข้าวรถ
โอ้สามขั้นตัวจังสิท่านไอ้
แม่นสามคันปู้แต่ว่า มัน ยาวแฮงอีหลีนา
ยังยาว
หน้าทุ่งนี่มันยาวแฮงอีหลี
หน้าทงเนี่ยเอาบ้านจะบ่มีหน้าดิ
มีแต่มันเป็นให้น้อยๆให้เนาะเออ
ให้น้อยๆ เห็นเต็มตาแล้วบ่
เต็มตา
มื้อนี้บ่าวท่องบ่เคยเห็นก็ได้เห็น
บ่เคยเห็นไอ้ทุ่งนาแบบ ยาวขนาดนี้
หลายๆเทื่อที่เฮาผ่านไปบ่เคยรถเพิ่นเกี่ยวข้าวจังซี่บ่อ้ายเจ้านะ
แม่นๆๆก็เห็นแบบแวบๆซื่อๆแม่น
มื้อนี้ แต่บ่เห็นตอนเกี่ยว นี่แบบใกล้ๆชิดเลยบ่นี่
ป๊าโธ่พี่น้อง
เอา
แต่ว่าหญ้าเอ่อนาไร่นี้ยาวแฮงอีหลีทุกคนเป็นกิโลเด้อนี่
ยาวนี่ นี่แหละพี่น้องครับสิ่งที่บาวโบเองกับบ่าวท่องก็สงสัยเนาะพี่น้องในประเทศไทยนะฮะเพิ่นเขตหน้าธงใหญ่นี่แหละอ้าย เป็นหยังเพิ่นเขตหน้าธงใหญ่หน้าที่เพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นบ่ได้ใส่คนดำเพิ่นบ่ได้ใส่คนเกี่ยว
แม่น
ใส่รถอย่างเดียว
แม่นเวลาไถก็รถ
หน้าบ่าวท่องนะ
เวลาไถก็รถไถ เวลาคาดก็รถคาดเวลาหว่านเวลาดำ ก็รถดำรถ อ่า อ่าอิหยังกะ
รถเกี่ยว
บ่รถดำ
รถดำรถไถรถคาดรถเกี่ยว
รถ แม่นรถเกี่ยว
รถปั่นดิน
แล้วก็อ่าเวลาปลูกอ่ะก็รถปลูกคือกัน
รถปลูกอีก
เออ
ดีบ่
ดี
เอ้าสว่าใส่คนนี่เท่าไหร่เนี่ยค่าแรงเนี่ย
แบบ ป๊าทุกข่อยว่าเฉพาะหน้าให้เดียวถ้าคนเฮ็ดนี่เป็นเดือนบ่แล้วเด้สิบอกให้เป็นเดือนบ่แล้ว
บ่
นะ
เว้าโพดแท้
อีหลีอีหลีเพราะว่ามันมัน
เอ้า ห้วย
ทั้งกว้างทั้งยาว
คนมาเฮ็ดตัวบ่ได้เอาคนมานอนเบิ่ง
อันนี้มันรถก็แม่นอยู่อันนี้เขาเอารถเด้เขาเจ้าเอารถเฮ็ดเขาเจ้าเอารถไถเขาเจ้าเอารถเกี่ยว
โอ้ ห่วย เอาจะว่าเอาคนเฮ็ดเป็นเดือนก็จังบ่แล้วจะว่า
เอาก็คนแบบ สมมุติว่าเราปลูกนี่เอาคนปลูกอะนะเอาคนปลูกแล้วก็เอาเอาคนเกี่ยวนี่เป็นเดือนก็บ่แล้ว
เดือนก็บ่แล้วแสดงว่าคนน่ะมานอนเบิ่งบ่ได้มาเฮ็ด
บ่แล้ว มันบ่ได้นอนเบิ่งเอาคนเราเกี่ยวมื้อหนึ่งสิได้เท่าใด
ก็เลยบ่แล้ว
หมดอย่างก็เอาคันเก่งเก่งสุดนะ ต่อคนต่อมื้อสิได้อยู่ประมาณหมู่ อ่า
เท่าใด
ให้หนึ่งให้หนึ่ง
ให้หนึ่ง
ให้หนึ่งให้หนึ่งก็อ่าความกว้างอ่าความความยาวนะความยาวนะเฉพาะ
โอ้ อ่ะ
เกี่ยวมือหนึ่งก็สิได้อยู่ประมาณหมู่ ร้อยเมตร
อ้ายไปเล่าสู่พี่น้องบ้านเฮาฟังเด้อนี่ประเทศไทยประเทศนาจังซี่เพิ่นเกี่ยวข้าวจังซี่
เก่งสุด แม่น แม่นป๊อด
ผลผลิตดีรถไวอีหยังเดะนี่
นกนกนก
เอ้านึกว่าเห็นรถเกี่ยวมาเบิ่งรถเกี่ยวหรือมาเบิ่งนก
รถเกี่ยวก็มานี่นี่นี่สามคันนี่เห็นบ่นี่คันนี้ก็คันนี้ก็เพิ่งมานี่
ใส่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  โอ
สามคันเนี่ยมันไล่กัน้มานี่
ปลาสู่พี่น้องเอ้ยเนี่ย ยับเข้าไปใกล้นกก็ชื่อว่าหลายหลายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเกี่ยวแบบว่าเพิ่นนี่เพิ่นเอารถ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 ดูดข้าวเด้อ้าย
รถดูดเขา
แม่เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิเพิ่นสิเกี่ยวเพิ่นก็ดูดข้าวไว้ในอุ้งเนี่ย
โอ้แบบว่ามันมันเที่ยวไปนำแล้วก็ดูดเขาขึ้นไปนำ
แล้วเพิ่นก็ไปปล่อยขึ้นรถบรรทุก เอาก็ต้องดูดตัว แต่ว่าอ้ายข้าวก็สิเสียหลายอ้ายบางที
แม่น
นี่อ้ายนี่นี่
โอ้นี่
นี่นี่ข้าวอ้าย
ป๊อดทุก
อ้ายพวกนี้อ้ายนี่เม็ดข้าวเสียอ้ายนี่ อ้ายว่าหลายบ่
ป๊อดทุกพี่น้องเขา
ข้าวที่หล่นเนี่ยอ้าย
เขาหล่นหลาย
เวลาเพิ่นเฮ็ดนาเพิ่นปั่นมันสิบ่ขึ้นมาอีกบ่อ้าย
ฮะ
เม็ดข้าวสิบ่ขึ้นมาอีกบ่
โอ้ยมันก็ขึ้นนั่นแหละ
เอาเฮ็ดจั่งใดบ่ทีนี้
เอา
เอาเลยบ่
บ่ฮู้คือกันแหละตัวนี้ก็ต้องอ่าต้องต้องถาม
อ๋อ
fc ศึกษาทาง fc fc เขาเจ้าเคยเฮ็ดแนวใดว่า
ถาม fc เนาะ
ถ้าเกิดว่าเราเกี่ยวแล้วหลังจากเราสิดำใหม่ข้าวตัวเก่ามันสิขึ้นบ่หรือว่าแนวใดแล้วเราสิจัดการจั่งใด
ไม่ถ้าเขาขึ้นมามันก็สิเป็นข้าวหลายสายพันธุ์ตัวอ้าย
ก็แม่นหั้นแหละแบบว่ามันหลายสายพันธุ์ผสมกันเนี่ยมั้ง
โอ้เรือมันใช้คาทิ่มบ่
อาจสิเป็นไปได้นะ
ต้องถาม fc เนาะ
แบบว่าเขาปล่อยให้เขาเจ้าปล่อยให้มันแห้งแล้วก็ปล่อยน้ำเข้าให้ข้าวเก่านี่มันขึ้นแล้วก็
อ๋อ
สิเอายาฉีดหรืออิหยังกำจัด
อุ๊ย อันนี้สงสัยหน่อยเนาะ
เออสงสัยแต่ว่า
มาให้ fc มาตอบให้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น ป๊าโทรมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วสามคัน
โอ้ อิหยังมาอีกแล้ว
รถ
รถ
แม่น
ไม่บ่ทองเจ้าก็อายุหลายปานนี้แล้ว
เอ้า
เจ้าคือจั่งตื่นเต้นแบบนี้
เพราะว่าอยู่บ้านข้อยนะอยู่บ้านข้อยแต่ก่อนแต่กี้นี่บ่บ่บ่เคยเฮ็ดจั่งซี้เดะไร่นาก็ไร่ล็อกน้อยๆล็อกน้อยๆเดะ
เอาแล้วเจ้าบ่อยากอายบ่เวลาคนบ้านเฮามาเบิ่งเอ้าเจ้าคือจั่ง ไปยืนยอคนไทยแบบนี้บ่อายบ่
มันสิอายเฮ็ดหยังอันนี้ ความจริงเด้อนี่
โอ้
มาเห็นความจริงมาเห็นแบบกับตานี่แบบ ของแท้อีหลี
เอามาสั่นมาสั่น
แต่ว่าแต่ว่าอยู่บ้านข่อยนี่มันก็มีอยู่นา
มีหน้า
แต่ว่านานี่ก็ล็อกน้อยๆนอกน้อยๆแต่ว่าคนเฮ็ดก็ได้อยู่แต่ว่ามันต้องใช้เวลา
ล็อกน้อยๆ เอา
มันบ่สะดวกบ่สะดวกบ่สบายบ่ทันสมัยคือ พี่น้องคนไทยเขา
โอ
เขาทัน้สมัยล้ำสมัยเลย
คนไทยสุดยอดหน่อยเนาะจังสี่เนาะ
แม่นจังซี่เลย
เอา ให้ไอ้ท้องไปเบิ้งไอ้ใกล้ไอ้
อ๋อสู่สามคันเรียนกันมา
มาสามคันมาแล้วพี่น้องไอ้นี่ประเทศไทยนะครับ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนะฮะ
เออพี่น้อง
รถเกี่ยวเข่ากะสามคันต่อทุงหนึ่งนะฮะ
เฮ็ดแล้วก็สะออน
มื้อนี้บ่าวทองเพิ่นได้เห็นรถเกี่ยวเข่าแล้วเพิ่นบอกว่า โอ้อ่อนซ้อนดีนะครับอ่อนซ้อนการเฮ็ดนาของเมืองไทย
แต่ว่าผมก็เป็นย่างเลย
นกก็มีได้พี่น้องเอ้ยนะฮะ
ย่างก็เจ้าบ่กินบ่
สุดยอดรถเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ๋ย เบิ่งกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือการทำนาของเกษตรกรของคนไทย ใช้เทคโนโลยีในการเข้ามาทำการเกษตรเนาะพี่น้องเนาะเพื่อผลผลิตที่ดีและเพื่อผลผลิตที่เร็วนะฮะเพราะว่าสิเป็นการตัดอ้อยบาวบวกเคยไปเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ การปลูกมันสำปะหลังนะฮะ เหลือนะฮะสิ่งหนึ่งที่บาวโบอยากไปคือไปรับชม รถอัดฟางพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่ ของแท้ไทยแลนด์ เบาท่องไฟเบาท่องไฟออนซ่อนลาย โอ้ย มาฟังนี่มาฟังนี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะให้นี่ให้เดียวนะครับบอลเนี่ยมันขั้นเดียวเด้พี่น้องหลายขั้นเด้ นี่เลย ว้าว สถานที่แห่งนี้นะฮะบาวโบกับขออนุญาตเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอเพิ่นก็อนุญาตให้ถ่ายเนาะรถเกี่ยว บาวโบจึงเลยลงมือถ่ายนะฮะ เพิ่นก็ให้ถ่ายคลิปนะฮะ นี่แหละคือน้ำใจของคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ บ่เคยหวงนะครับในการเทคนิคในการทำนาหรือว่าเทคนิคในการทำเกษตรนะฮะ มื้อนี้เราก็ได้เห็น ถึง ประสิทธิภาพนะฮะของ คนไทยนะนี่คือนะประเทศไทยนะมีหัวคิดมีมันสมองนะฮะ มีการออกแบบมีแนวคิดที่ดีนะฮะ และแนวคิดที่บอกได้เลยว่า น่าตื่นตาตื่นใจนะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นนกนะฮะนกกระยางหรือว่านกเอียงน้อนี่เนาะ แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยนะฮะสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าและอยู่ข้างหลังของบาโบนะฮะ โอ้โห ไทยแลนด์เอา นี่เลยโอ้โห ไทยแลนด์นี่คือนกนะครับนี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่าวทองนะฮะกำลังเบิ่งอยู่นะ อ้าวรถเกี่ยวข้าวอู้ <laughs> คนสิว่าบาวโบนี่เวอร์เด้ เวอร์อะไรกันห่วยคือสิเวอร์แถวบาวโบว่าซั่น เป็นจังไดอ้ายเป็นยังไง สุดยอด
เออไอ้เข้ามา
จังได
เจ้าเกี่ยวสองสามรอบเลย
เกี่ยวยังสองลำหรอ
นี่เกี่ยวเขานี่
คือวางสั่น
แล่นไปแล่นมาสองสามรอบแล้วนี่ขึ้นมา
โอ้แป๊บเดียว
ให้หนึ่งแป๊บเดียว
โอ้โหไอ้
โอ้โห ทุกคน
รวดเร็วเนาะ
รวดเร็วทันสมัยสะดวกสบาย โอ้ย ที่สองขั้นนี่เนาะสองขั้น โอ้โห ทุกคนเลย
โอ้โห โอ้โหยังเป็นขี้โคลนอยู่อาจารย์
อืม
สองขั้นพี่น้องเอ๋ยนะฮะเกี่ยวพร้อมกันนะฮะ
นี่พี่น้องเลย
มีอยู่ไสมีอยู่นี่ไทยแลนด์
เดี๋ยวที่ค่ะ
เฮ็ดให้ได้เห็นเฮ็ดให้ให้ได้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นกกะหลาย
อืม
เข่ากะหลายทงหน้ากะใหญ่ โอ้ สุดยอดสุดยอด
โอ้โหโอ้โห
นี่ฟังนี่ไปแล้ว บ๊ายบายโอ้ยมีนะอีกยังมีท่งหนึ่งอีก <laughs> เพิ่นสิไปเกี่ยวอีกได้บ่าวทอง เพิ่นสิไปเกี่ยวอีกทงหนึง แมน
ยอดนี้พี่น้อง พี่น้องความอยากรู้อยากเห็นนะครับอยากออกเป็นคนก็เราดูอยู่ที่บ้านดูที่โลกโตแต่เฮ็ดสังเกตให้ดูแค่แวบๆพี่น้องข้างที่รถผ่านไปผ่านมาเห็นแวบๆ
ความอยากรู้อยากเห็นหน่อยเนาะกันได้มาเห็นแล้วมื้อนี้
มันชัดเจนเองกลางแจ้งแบบขนาดนี้แล้ว ยิ่งบ่มีใคร เป็นไงเป็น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 เดียวเดียว
ไปเบิ่งไกลๆพี่น้องไปเบิ่งไกลๆนะฮะมื้อนี้ก็ถือว่า อ่าอันนี้อาจจะเป็นคลิปที่สองแล้วที่บาวโบเคยถ่าย รถเกี่ยวข้าวเนาะทุกท่านเนาะนะฮะ ที่นี่จังหวัดนครนายกนะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ย ก็ถือได้ว่าเป็นการ อ่า อัปเดตนะครับเป็นการที่มาเบิ่งมาชมนะครับถึงนวัตกรรมของคนไทยอีกหนึ่งนวัตกรรมและหัวคิดของคนไทย ในการ เกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือนกนะครับนกที่บอกได้เลยว่า โอ้โหหลายพี่น้องเอ๋ยนะฮะ หลายแห้งเนาะพี่น้องเนาะนี่คือประเทศไทยโอ้ คือความอุดมสมบูรณ์นะฮะท่านผู้ชมครับถ้าบ่อุดมสมบูรณ์นกคงจะบ่มีนะฮะคนไทยเพิ่นจะ บอกเลยว่า บ่รังแกสัตว์เนาะพี่น้องเนาะ บ่รังแกสัตว์หรือว่าเป็นมิตรกับคนเด้เนาะพี่น้องนี่นะนกนี่ ไปบาวโบยามมากับเมื่อยนะฮะ โอ้ผู้ชมครับถือได้ว่าคลิปวิดีโอนี้บาวโบเองก็ลุยทงหน้าเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่มักและชื่นชอบในการนำเสนอของบาวโบนะฮะและกับบ่าวทองก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาวโบกับบ่าวทองนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญ สนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้สำบายดีสวัสดีครับพี่น้องครับบ๊ายบายโอ้โห วันนี้พาบ่าวทองมาชมรถเกี่ยวข้าวบ่าวทอง
เออ
โอ้โหไปพูนนายพูดพูน
ไป
รถเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยนะตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่จังหวัดนครนายกครับพี่น้องครับ โอ้โหเป็นธรรมชาติอีกแล้วนกนะครับ นก น่าจะเป็นนกกระยางนะครับพี่น้องครับ ว้าว สุดยอดอีหลีพี่น้องประเทศไทยไทยแลนด์นะครับวันนี้บาโบเองมาถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะ รถเกี่ยวข้าว นี่คือ การเกษตรนะครับ ว้าวสุดยอดอีหลีเลยครับ นี่แหละอย่างที่บ่าวโบเกริ่นไปก่อนหน้านี้ครับ คนไทย เน้นการ ใช้สมองมากกว่าใส่แรงงานนะพี่น้องเนาะ ว้าว รถเกี่ยวข้าวนี่แหละอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็น นายังดุ้มๆอยู่นะฮะ หัวหน้าขอถ่ายรูปไปเด้อ ขอถ่ายเด้อ อ่า ขออนุญาตขอหัวหน้านะครับ สุดยอดเลยตอนนี้